BossTV C หนึ่งสามเจ็ดครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Construction Simulator สามนะครับผม อืมผมลืมถ่ายตอนที่ทำสระน้ำด้วยกันนะครับผม ตอนนี้คน ตอนนี้คนมาของคุณ คือผมทำไปแล้ว ผมทำงานที่มันเป็นแบบ งานในเวลา งานเวลาเนี่ยเนี่ยดูดิ งานเนี้ยที่มันแบบ เอ็ก พี เยอะๆประมาณล้านสามเนี่ยผมไม่ฟาร์มเลเวลเลยจริงๆผมไม่ฟาร์มเลเวลอุ๊ย นี่นี่ไงงานขุดนั่น ถ้าทุกคนอยากเห็นผมขุด ขุดนะ หรือว่าจะให้ทำตามงานถ้าผมทำตามงาน จบ จบเลยทุกคนจบเลยนะจบจริงๆนะไม่เหลือเลย ให้ผมทำอันนี้บอกมาผมจะไปถ่ายไล่ หรือจะให้ ทำงานอย่างเงี้ย เป็นแบบ เราดำเงี้ยเออ เช่นรถดำ หรือดำ งานรับคันนี้ก็ได้ ไหนวะ เนี่ย เนี่ยทุกคน เออนั่นแหละอยากทำงานไหนก็บอกนะอยากทำงานไหน เอาเป็นว่าเสียงผมเริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าผมก็เริ่มขึ้นมหนึ่งแล้วเนาะ เพราะทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนี่ไงผมที่ผมซื้อไว้ เพิ่มอีกเพิ่มอีก เนี่ยของที่ผมซื้อไว้เก็บไว้ในคลังเนี่ย ผมไปทำงานหน้านี่ ถ้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าปกเป็นรถคันนั้นนะ คันนั้น นี่นี่ เออนะคันนั้นแหละเออ ผมจะเปลี่ยนหน้าปกเพราะ ผมว่าหน้าปกแคท มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามันอัปเดตแคททาพิลล่ารถแคทเหมือนเนี่ย ผมซื้อเงินดูเงินผมก่อน ประมาณกี่ล้านดอลลาร์ผมซื้อได้หมด สิบหกล้านผมซื้อได้ ถึงมันจะแพง ก็แทงอะไรเพื่อคุณ ถึงมันถูกวันก็บ่มีมันอะไรก็ลิ้น ทำอะไรเพื่อคุณไม่ได้ลิ้น ทำคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคน ผมพูดเรื่องเอองานนะเสร็จไปแล้วนะ เสร็จไปแล้วนะจริงๆอันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเป็น อี พี จบนะ ไม่มี อี พี ห้านะเว้ยไม่มี อี พี สี่ อี พี สี่อะไรนะจำไม่ได้ถ้าเป็น อี พี ห้ามั้ง อี พี นี้ มันจะเป็น อี พี จบเลยนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะหากเลยก็ติดตามกดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป และ ฝากกดกระดิ่งด้วยจะได้ติดตามคลิปผม จะได้ดูไปก่อนใครแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปละ